สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมมาที่จังหวัดชุมพรครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับวันปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์ครับวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้ผมมาพบดรปิยบุตร กุดเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยดรสุรินทร์เหล่าพัฒน์เกษมครับประธานกรรมการ ซี เอส อาร์ จังหวัดชุมพรครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จวนผู้ว่าจังหวัดชุมพรครับ วันนี้จังหวัดชุมพรซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าจังหวัดครับท่านโชตินรินทร์เกิด สมนะครับแล้วก็ท่าน <coughs> รองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านครับท่านสมพรปัจฉิมเพชรนะครับท่านนายกองเอกนะครับกิจคงพันธ์ครับวันนี้ก็จะเป็นวันหนึ่งครับที่ทางจังหวัดชุมพรซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าครับได้มีการรดน้ำขอพรจากท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับภาคเอกชนนะครับประชาชนนะครับ ที่จวนผู้ว่าด้วย การควบคุมนะมาตรการโควิดด้วยเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมให้ผู้ชมได้มาติดตามนะครับภาพรวมๆในการที่จะร่วมรดน้ำดำหัวขอพรจากท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าครับซึ่งวันนี้จากที่ท่านผู้ว่าจังหวัดชุมพรนะครับได้เดินทางย้ายมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรเนี่ย มีอะไรที่ใหม่ๆเยอะมากครับแนวความคิดในการสร้างสรรค์ในการพัฒนาจังหวัดชุมพร ไปในการที่จะทำให้ชุมพรเป็นประตูภาคใต้ที่มีศักยภาพครับซึ่งวันนี้เนี่ยจากที่ทางทีมงานของชุมพรฟ้าใหม่นะครับซึ่งมีท่านพลตรีกรชัยสุวรรณบูรณ์นะครับท่านวุฒิสมาชิก ของเราเนี่ยพร้อมด้วยทีมงานน้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับนายกสมาคมท่องเที่ยวนะครับประธานกรรมการ ซี เอส อาร์ จังหวัดชุมพรและก็รวมทั้งประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรและก็สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรครับร่วมมือกันขับเคลื่อน ที่จะทำให้จังหวัดชุมพรเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับในเชิงเกษตรด้วยท่องเที่ยวทั่วไปท่องเที่ยวธรรมชาติขึ้นเขานะครับลงรูแม่น้ำแล้วก็ดูทะเลเนี่ยมีครบตอนวันนี้ซึ่งนโยบายทั้งหมดเนี่ย เราจะให้ผู้ชมได้ติดตามนะครับการทำงานของท่านผู้ว่าคนใหม่ของเราครับซึ่งวันนี้เป็นคนหนุ่มไฟแรงครับ อยากให้ท่านรู้จักชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งจากที่ท่านได้เข้ามาแล้วมอบนโยบายช่วงท่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยมอบนโยบายดีๆที่เห็นแล้วไม่มีผู้ว่าคนไหนทำเลยครับเป็นไอเดียใหม่ๆแล้วก็คิดใหม่แล้วก็มาคิดที่ทันสมัย แต่ทำให้ชุมพรเนี่ยเป็นประตูภาคใต้โดยจะใช้ ทางรถไฟนะครับซึ่งวันนี้จังหวัดชุมพรก็จะมีกระทรวงคมนาคมได้มีการพัฒนารถไฟรางคู่ถึงจังหวัดชุมพรนะครับเป็นจังหวัดสุดท้ายของภาคใต้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นทิศทางในการที่ท่านผู้ว่าได้คิดในการที่จะทำสถานีย่อยหน้า ศูนย์ราชการชุมพรนะครับก็จะมีการทำให้เรื่อยๆมาเจอจังหวัดชุมพรเห็นศาลากลางจังหวัดชุมพรซึ่งมีแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยที่สถานีรถไฟผ่านหน้าศูนย์ราชการนะครับเต็มๆเลยครับห่างจากสถานีรถไฟประมาณสามสิบเมตร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของเกษตรกรนะครับจะเห็นแล้วครับทิศทางในการที่จะพัฒนาชุมพรให้เป็นเมืองที่ทันสมัยนะครับและมีเป็นที่รู้จักของคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยนะครับในการพัฒนาและการท่องเที่ยวนะครับโดยมีการสนับสนุนจาก ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับพลตรีรณชัยสุวรรณบูรณ์ครับท่านวุฒิสมาชิกท่านจะให้คำปรึกษาในคำให้คำแนะนำในการที่จะส่งเสริมในการพัฒนาจังหวัดชุมพรทุกด้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในสถานการณ์ที่เราได้พาท่านผู้ชมมาวันนี้ก็คือเป็น งานประเพณีสงกรานต์ไทยนะครับซึ่งวันนี้ท่านผู้ว่าได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการได้มาที่นี่นะครับเดี๋ยวในช่วงเวลา เก้าโมงจุดสามศูนย์ น.ครับจะเป็นการรดน้ำขอพรจากท่านผู้ว่าและรองผู้ว่าครับก็ให้ผู้ชมได้ไปติดตามนะครับ การแถลงของท่านผู้ว่าในนโยบายต่างๆของท่านผู้ว่าแล้วก็ดูประเพณีในการรดน้ำสงกรานต์วันนี้ครับเชิญครับสวัสดีครับ
ผมโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้อำนวยอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพร มีความสุขความเจริญ มีความมั่งคั่ง และมีความรุ่งเรืองในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และขอให้ มีความก้าวหน้า มีกิจการ ที่ก้าวไกล รวมทั้งปัญหาอุปสรรคใดๆอย่าได้มีมาและให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรมีความปลอดภัยสุขสงบร่มเย็นครับ ครับก็จังหวัดชุมพรเป็นเมืองเอ่อที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นเมืองที่อยู่ที่ ตรงเส้นศูนย์สูตรของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายมีอยู่ที่จังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรพร้อมแล้วที่จะรับนักท่องเที่ยวในสถานการณ์โควิด จังหวัดชุมพรมีความปลอดภัยจังหวัดชุมพรได้ประกาศ ให้โควิด สิบเก้า ต่ำร้อยและเราคาดว่าในเร็วๆนี้จังหวัดชุมพรจะมีความปลอดภัยและปลอดโควิด เรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามทั้งในด้าน ภาคพื้นดินก็มีภูเขา มีถ้ำนะฮะมีจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาสวยงามมีจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจคือประตูสวรรค์ที่อำเภอสวีก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนอกจากนั้นเรามีชายหาด ที่สวยงามนะฮะตั้งแต่อำเภอปะทิวจนถึงอำเภอละแมเรามีชายหาดที่ยาวถึงสองร้อยยี่สิบสองกิโลเมตร ในทะเลเรามีเกาะแก่งที่สวยงามเรามีเกาะร้านเป็ดร้านไก่ เรามีเกาะ และมีจุดดำน้ำดูฉลามวาฬซึ่งดูได้ที่นี่และทุกคณะที่ไปก็จะเจอฉลามวาฬซึ่งมีความสวยสวยงามและมีดอกไม้ทะเลที่สวยทุกคนประทับใจนี่คือจังหวัดชุมพรที่ขอเชิญชวนท่านมาเที่ยวในขณะเดียวกันการเดินทางมาจังหวัดชุมพรก็สะดวกสบายทางรถ ทางรถยนต์นะฮะท่านก็ สามารถเดินทางได้สะดวกนะฮะระยะเวลาจากกรุงเทพมหานครก็เพียง หกกิโลเอ่อหกชั่วโมงนะครับรถ รางรางเราก็มีรถไฟนะฮะรถไฟมีความปลอดภัยที่สุดมาลงที่สถานีชุมพรก็เดินทางได้สะดวกเพราะอยู่ใจกลางเมืองรถไฟแล่นผ่านศาลากลางจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นจังหวัดไม่กี่จังหวัดที่มีรถไฟแล่นผ่านและอยู่ใกล้สถานีจังหวัดชุมพรท่านก็สามารถชม ภูมิทัศน์ ในตัวเมืองชุมพรได้ตั้งแต่การสักการะศาลหลักเมืองชุมพรเจ้าพ่อหลักเมืองชุมพรเทพประจำเมืองชุมพรสักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สักการะสถานที่สำคัญในตัวจังหวัดชุมพรนะครับ ในขณะเดียวกันเรามีรถมีรางแล้วเรามีเรือเรือเราสามารถแล่นไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้อย่างปลอดภัยในเกาะแก่งต่างๆรัศมี ใช้เวลาแล่นประมาณ สองชั่วโมงสบายๆนะฮะก็สามารถทานอาหารที่เกาะได้อันนี้ก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวทั้ง ในทางบกและทางทะเลได้รวมทั้งการเดินทางด้วยรถรางเรือปลอดภัยครับ
มีความพร้อมไหมครับ
จังหวัดชุมพรมีความพร้อมนะฮะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราเราเตรียมในเรื่องของเอ่อให้ทำเหมือนเดิมแต่ทำมากกว่าเดิมนั่นก็คือในมาตรการการป้องกัน สำหรับมาตรการในการสอบสวนเชิงรุก เพื่อค้นหาเชื้อเราก็ทำเหมือนเดิมแต่เราทำมากกว่าเดิมโดยใช้ เอ ที เค First นะฮะเป็น เครื่องมือในการค้นหาและควบคุมการระบาดของโรคในขณะเดียวกันการรักษาเรามีความพร้อมขณะนี้เรามีโรงพยาบาลที่พร้อมที่จะรักษาพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยและที่สำคัญเราได้เตรียม พื้นที่ในพื้นที่ของท้องถิ่นและพื้นที่ของแต่ละอำเภอในในรองรับผู้ป่วยแต่ขณะนี้ก็ทยอยเริ่มมีเตียงว่างมากขึ้นและเตียงว่างเราอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ก็ถือว่าสูงมากนะฮะในในในโรงพยาบาลและก็สถานที่กัก ของจังหวัดชุมพรนะฮะตอนนี้ก็คงจะเหลือโรงพยาบาล ในของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีทั้งหมดสิบโรงตอนนี้เรายังมีสถานการณ์ที่เป็นเตียงว่างและเรามีผู้ป่วยสีเขียว
ณบริเวณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้ก็ได้มีหัวหน้าส่วนราชการตลอดทั้ง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรองนายกเหล่ากาชาดหลายๆท่านด้วยกันนะครับวันนี้ก็ได้มาขอพรกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพ่อเมืองของจังหวัดชุมพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในประเพณีวันสงกรานต์นี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่บรรพบุรุษของเราได้ สืบสานมาจนทั้งปัจจุบันนี้ก็มีลูกๆหลานๆตลอดทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยของเราก็ได้ถือปฏิบัติมาจนทั้งถึงปัจจุบันนี้และที่จังหวัดชุมพรของเรานะครับในวันนี้ก็ได้มีการรดน้ำขอพรกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายโชตินรินทร์เกิดสมรวมถึงท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรและก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับได้ขอศีลขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับวันนี้ก็ได้มีหัวหน้าส่วนราชการหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะครับได้มาขอศีลขอพรกันอย่างคับคั่งก็เห็นแล้วก็น่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งกันนะครับนะวันนี้